อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สามทางเลือกวัดใจอาร์เซนอลกับสถานการณ์ที่หัวหอกเบอร์หนึ่งเคซุสบาดเจ็บ อาร์เซนอลกำลังต้องเผชิญหน้ากับปัญหากองหน้าหมายเลขหนึ่งในช่วงหน้าหนาวเป็นปีที่สองติดต่อกัน หลังจากเกเบรียล เคซุสได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าในศึกฟุตบอลโลก มันอาจเป็นปัญหาที่แตกต่างจากปีแอร์เอเมริก โอบาเมยองเมื่อปีก่อนหน้า แต่ก็เป็นสิ่งที่สโมสรอาร์เซนอลต้องรับมือ ปีก่อนอาร์เซนอลยอมเสียกองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมออกไป โดยที่ไม่มีใครเข้ามาแทน พวกเขาเดิมพันกับอเล็กซองลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย สองกองหน้าที่เหลืออยู่ อาร์เตต้าทราบดีว่าการทุ่มเงินก้อนโตในช่วงตลาดเดือนมกราจะส่งผลต่อการเซ็นสัญญากับกาเบรียล เคซุสในช่วงซัมเมอร์ ที่เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในระยะยาวของสโมสร นอกจากนี้ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนที่เหมาะสมกับแผนระยะสั้นในเวลานั้น การแพ้ หก นัดจาก สิบสอง นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว และพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างน่าเสียดาย ทำให้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนตั้งข้อสงสัยว่าหากอาร์เซนอลเซ็นกองหน้ามาเสริมในเดือนมกราอาจจะส่งผลกับคะแนนที่เพิ่มขึ้น กับระยะห่างเพียงแค่สองแต้มระหว่างพวกเขากับสเปอร์ อาร์เซนอลพบว่าตัวเองต้องกลับมาอยู่ในจุดเดิมอีกครั้ง แต่เบื้องต้นเคซุสจะต้องเข้ารับการประเมินอาการบาดเจ็บจากทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญของสโมสร เพื่อกำหนดระยะเวลาที่เขาอาจจะพลาดลงสนาม แต่แน่นอนว่าโปรแกรมในเดือนธันวา อาร์เซนอลจะหมดสิทธิ์ใช้งานเคซุสอย่างแน่นอน และที่สำคัญในเดือนมกราพวกเขามีโปรแกรมสำคัญที่จะต้องพบกับนิวคาสเซิล สเปอร์ และแมนยูไนเต็ด คู่แข่งโดยตรงกับการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก จากแผนดั้งเดิมเมื่อเข้าสู่ช่วงยุคฤดูหนาว อาร์เซนอลมีแนวความคิดที่แน่วแน่ พวกเขาต้องการเสริมทีมแกร่งอย่างไร ตรงไหนและใครในช่วงเปิดตลาดรอบสอง พวกเขาต้องการผู้เล่นริมเส้นที่สามารถสร้าง อิมแพค ในเรื่องของการทำประตู เคียงข้างกับกองกลางที่มีคุณสมบัติเดียวกับโทมัสปาเต ซึ่งทั้งสองตำแหน่งอาร์เซนอลเคยพยายามมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของมิไฮลอมูดริก ปีกของชัคตาร์โดเนต และดานิโลของพาเมรัส แต่ก็ยังมีชื่ออื่นๆอีกด้วย ในหลายๆทาง เคซุสและปาเต้เป็นสองผู้เล่นที่หาใครมาทดแทนได้ยากที่สุดในทีมอาร์เซนอลชุดปัจจุบัน พวกเขามีความสำคัญอย่างมากกับการออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่งของทีมในฤดูกาลนี้ ไม่มีกองกลางอาร์เซนอลคนไหนที่สามารถแบกภาระในการเล่นกลางรับเพียงลำพังแบบปาเต้ หรือกองหน้าที่ไล่เพรสซิ่งได้ดุดันแบบเคซุส ตอนนี้อาการบาดเจ็บของเคซุสต้องถูกหยิบมาพิจารณาก่อนเข้าสู่ตลาดนักเตะ แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเลือกในตลาด และความสามารถในการจับจ่ายของสโมสร พวกเขามีทางเลือกอยู่ สาม ทาง ทางหนึ่งคือการใช้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียและกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ในตำแหน่งกองหน้าจนกว่าเคซุสจะกลับมา สอง พวกเขาจะต้องรื้อแผนเสริมทัพในช่วงเดือนมกรากันใหม่ ซึ่งอาจกระทบกับเป้าหมายที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว สุดท้ายคือเติมเป้าหมายเสริมทัพกองหน้าเข้าไปเพิ่มเป็นตำแหน่งที่สาม ซึ่งจากประวัติศาสตร์ อาร์เซนอลจะไม่ใช่ทางเลือกที่สาม ด้วยปัจจัยทางด้าน Financial Fair Play งบประมาณได้รับการอนุมัติจากทางโคเอนเก้แล้ว และอีกหนึ่งคือมาตรฐานของอาร์เตต้า เขาไม่มีความตั้งใจที่จะเอาใครก็ได้เข้ามาอยู่ในทีม มาตรฐานของเขาค่อนข้างสูงในตอนนี้ ดังนั้นเขาไม่ได้ต้องการแค่ตัวเสริม แต่ต้องการผู้เล่นที่มีคุณภาพที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมได้ การหารือระหว่างอาร์เตต้า เอดู และริชาร์ดกาลิก เพื่อหาทางออกดีที่สุดให้กับสโมสร จากนั้นก็เป็นการได้รับความเห็นชอบจากเจ้าของ ซึ่งแสดงการสนับสนุนอย่างเต็มที่กับแนวความคิดในการทำทีมของอาร์เตต้า บูคาโยซาก้าปฏิเสธความคิดที่เขาสามารถเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้คนต่อไปได้ ในขณะที่อังกฤษเตรียมพบฝรั่งเศสในรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลก หลังอังกฤษเอาชนะเซเนกัล สามศูนย์ ได้ ความท้าทายต่อไปของอังกฤษคือการเผชิญหน้ากับทีมแชมป์โลกฝรั่งเศส ซึ่งมีเอ็มบัปเป้เป็นตัวชูโรงในแนวรุก เมื่อ สี่ ปีก่อน เอ็มบัปเป้มีอายุเพียง สิบเก้า ปีตอนพาทีมคว้าแชมป์โลก และคว้ารางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ จากการทำ สี่ ประตู และยังเป็นนักเตะทีนเอจคนที่สองที่ยิงได้ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก เมื่อถูกถามว่าชาก้ารู้สึกเหมือนกำลังมีทัวร์นาเมนต์คล้ายกับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส